นิทานไทย
ฮันเซลและเกรเทล กาลครั้งหนึ่ง ณ ริมชายป่าทึบ มีบ้านของคนตัดไม้ผู้ต่ำต้อย ที่นี่คนตัดไม้อยู่ร่วมกันกับลูกสองคน และภรรยาใหม่ของเขา แม้ว่าสองพี่น้องจะเปิดใจรับแม่เลี้ยงอย่างอบอุ่นก็ตาม หัวใจของเธอด้านชายิ่งกว่าน้ำแข็ง ขณะที่เกิดความอดอยากไปทั่วหมู่บ้าน เธอเห็นโอกาสในการกำจัดเด็กๆในบ้านออกไป
มาสิเด็กๆ อาหารพร้อมแล้ว
เอ๊ะ ขอบคุณค่ะแม่
<laughs> ฮันเซล เกรเทล พ่ออิ่มแล้ว เอาของพ่อไปสิ กินอย่าให้เหลือนะ วันเวลาหลอมเข้าหากัน คนตัดไม้สละอาหารของเขา เพื่อให้ฮันเซลและเกรเทลได้อิ่มท้อง ด้วยเวลาผ่านไปการกระทำนี้ส่งผลต่อสุขภาพของเขา ในค่ำคืนหนึ่ง เด็กๆ พ่อเพลียๆนะกินส่วนของพ่อเลยนะ
ทนต่อไปไม่ไหวแล้ว
คุณอยากแนะนำอะไรเหรอ
ความอดอยากไม่ทุเลาลงง่ายๆหรอกค่ะ คุณต้องบำรุงสุขภาพแล้วนะ
แล้วคุณจะหาด้วยวิธีไหนล่ะ
บางที เราปล่อยเด็กๆให้เอาตัวรอดในป่าได้ ในตอนที่คุณเดินทางไปยังดินแดนใกล้เคียงเพื่อหาเสบียง
ว่าไงนะ ทิ้งเด็กๆงั้นเหรอ
ก็แค่ชั่วคราวเอง สอนให้พวกเขาช่วยเหลือตัวเองไง พอสถานการณ์เริ่มทรงตัวนะ เราค่อยพาพวกเขากลับมา
ไม่ได้หรอก เราคือครอบครัว ครอบครัวต้องไม่ทิ้งกัน ในช่วงที่คนตัดไม้ไม่อยู่ แม่เลี้ยงก็สบโอกาส วันหนึ่ง ขณะที่คนตัดไม้ออกไปหาไม้จากดินแดนใกล้เคียง
เด็กๆ อยากจะไปปิกนิกกันในป่าไหมจ๊ะ
ฟังดูน่าสนุกดีนะครับ
งั้นก็เตรียมตัวไปกันเลย เร็วเข้า
เกรเทล มีบางอย่างแปลกๆนะ
เราต้องตั้งรับไว้ เธอจำหินเรืองแสงที่แม่เคยพูดถึงได้ไหมฮะ
แน่นอน ฉันเตรียมแจ็คเก็ตและจะเก็บหินพวกนั้น ดังนั้น ฮันเซลรวบรวมหินวิเศษเก็บใส่กระเป๋าไว้ ทุกย่างก้าวเขาจะคอยโยนหินพวกนั้นไว้ที่พื้น เพื่อเป็นเส้นทางให้พวกเขากลับบ้านได้
อยู่ตรงนี้กันนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันกลับมาพร้อมเบอร์รี่ป่า ถ้ามืดแล้วก็จุดไฟด้วยล่ะ
ความเงือดคืบคลานเข้ามาความหวังของเด็กๆก็เลือนลาง
ฉันกลัวว่าเธอจะไม่กลับมา
แต่ไฟจะช่วยให้เราปลอดภัยนะ
เราต้องรอให้พระจันทร์ขึ้นสูงกว่านี้
เมื่อพระจันทร์ลอยขึ้นมา หินที่ฮันเซลได้โยนเอาไว้ที่พื้นเริ่มส่องแสงประกายเหมือนเพชร สองพี่น้องจับมือกันและกันและเริ่มเดินทางกลับ ขณะเดียวกันทำแบบนี้ได้ยังไงผมต้องการลูกๆกลับมา
มันเป็นเรื่องการเอาตัวรอด แค่ไม่กี่วันเดี๋ยวพวกเขาก็กลับมา พวกเธอกลับมาแล้วเหรอ มาเองเนี่ยนะ อ๋อแบบนี้นี่เอง
ลูกพ่อลูกรักของพ่อกลับมาแล้ว
ใช่ กลับมาแบบไม่มีค่าไม่มีความหวัง
พ่อกินที่ตลาดมาเยอะแล้วเด็กๆกินของพ่อไปนะ ผ่านไปไม่กี่วัน
พอทีพอกันสักที เด็กๆถือขนมปังแล้วตามฉันมาในป่าตอนนี้เลย
เราไม่มีจังหวะหยิบหินพวกนั้นเลย เราจะทำยังไงกันดี
เราก็หาวิธีอื่นกัน ฮันเซลหยิบขนมปังที่แม่มอบให้และฉีกเป็นชิ้นเล็กๆทุกก้าวของเขาจะคอยโยนเศษขนมปังไว้ที่พื้นเพื่อเป็นเส้นทางพาพวกเขากลับบ้านได้ ไม่นานพวกเขาก็มาถึงที่โล่ง
ที่นี่มีทั้งน้ำและผลไม้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวฉันจะกลับมานะ
ความมืดมาถึงพระจันทร์ลอยขึ้นฟ้าฮันเซลและเกรเทลคิดจะเดินตามเศษขนมปังที่ฮันเซลโยนทิ้งเอาไว้ พวกเขากลับไม่เจอเศษขนมปังพวกนกและสัตว์ในป่ากินไปหมด
เราจะทำยังไงต่อ เรากลับไปที่เดิมที่แม่ทิ้งเราไว้เถอะ
แล้วทางไหนล่ะ
โอ้ ทางนั้นหรือเปล่า
ฮันเซลและเกรเทลวนรอจนเช้าเพื่อหาทางกลับไปยังที่โล่งที่แม่ทิ้งพวกเขาไว้ แต่พวกเขา กลับเดินเข้าไปในความมืด เข้าไปในป่าลึกเข้าไปเรื่อยๆ พวกเขาอ่อนเพลียและหิวโหย3 วันผ่านไป เข้าสู่วันที่4
ฮันเซลดูสิ นกสวยจัง
เร็วเข้าเกรเทลตามมันไป พวกเขาเดินตามนกเป็นเวลานาน นกเกาะอยู่บนหลังคาบ้านที่แปลกประหลาดที่สุดที่พวกเขาเคยเห็น นั่นมันบ้านเหรอ
และ มันทำด้วยเค้กและช็อกโกแลตและเยลลี่
และขนมปังขิงและลูกกวาด เด็กๆวิ่งเข้าไปที่บ้านนั้น และด้วยความหิวและสงสัย พวกเขาลืมเรื่องการอยู่ให้ห่างจากสิ่งแปลกปลอม และเริ่มกัดไปยังของต่างๆ ผนังช็อกโกแลต บานหน้าต่างลูกกวาด หลังคาเค้กไอซิ่ง และทันใดนั้น
ใครกันช่างกล้ากินบ้านของหญิงชราแก่อย่างฉันกันเนี่ยฮะ
โอ้
โอ้
พวกเราขอโทษครับ
พวกเราหลงทางมา3 วันแล้วค่ะ
โอ้โถน่าสงสารเข้ามาสิ กินให้อิ่มท้องเลยนะ นี่จ้ะ กินเข้าไปเยอะๆเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับ เราได้เวลากลับบ้านแล้ว คุณช่วยบอกทางได้ไหมครับ
บ้านเหรอ ทำไมเรียบร้อนจัง
พ่อแม่ของเราจะเป็นห่วง
โอ้ไว้ทีหลังก็ได้ ตอนนี้น่ะพักผ่อน
ไปกันเถอะเกรเทล
เฮ้อ โอ้มาแล้วก็แก๊กอย่าให้พวกมันหนีไปได้
ฮะเออ
ฮะ
ประตูทุกบานวกกลับมาหาฉัน ท้องร้องครวญครางแบบนั้นเนี่ยพวกเธอจะต้องอร่อยแน่ๆวิเศษไปเลยใส่สมุนไพร และน้ำปรุงรสโอ้ช่างวิเศษจริงๆโอ้นานมาแล้วนะเนี่ยฉันจะบอกให้ ตั้งแต่ฉันได้ลิ้มรสเด็กๆอุ๊ยตายตาย โอ้มันนานมาแล้วล่ะนะเนี่ย ตั้งแต่ฉันได้กินเด็กรสโอชาน่ะ
คุณอยาก จะกินพวกเราเหรอคะ
แล้วฉันจะสร้างบ้านเป็นเค้กและช็อกโกแลตทำไมไหนดูสิ โอ้โถยังผอมไปนะถ้าอ้วนต้องอร่อยมากแน่เลยโอ้มะละกอแก๊กห้องขัง เอาไปซะ นี่ละ เอาละแม่หนู มาทำอาหารและทำความสะอาดคอยให้พี่ชายเธออิ่มสำราญเขาต้องอ้วนท้วนนะเข้าใจไหม
เกรเทล
ฮันเซลไม่ต้องห่วงนะ จำสิ่งที่แม่เคยพูดได้ไหม ในช่วงเวลาแย่ๆเราต้องสงบ ใจเย็นไว้ เราจะหาทางหนี
ขณะเดียวกัน เมื่อไม่มีเด็กๆมาแบ่งอาหารกันกับเธอ แม่เลี้ยงรอคอยวันที่ได้กินอาหารเต็มอิ่มท้องมานาน แต่ว่า
ทำไมกินไม่ลงนะ เพราะเธอเป็นห่วงเด็กๆนะสิ ฉันไม่สนเด็กพวกนั้นหรอก แน่ใจเหรอ เธอไม่เป็นไรแน่เหรอถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา เธอไม่สนใจ งั้นก็กินซะ โอ้ตาย ตายจริง ฉันทำอะไรลงไปโธ่เอ้ย
ครั้งนี้ผมขายได้เยอะเลยเราซื้อเสบียงเพิ่มได้อีก แล้วเด็กๆล่ะ
หนุ่มน้อย ดูนิ้วหน่อยสิว่าเธออ้วนขึ้นหรือยังนะ
ทั้งเค้กและของกินที่เธอให้ฉัน ฉันต้องอ้วนขึ้นแน่ แต่ถ้าเธอรู้ว่า โอ้ใช่ แทนที่จะเป็นนิ้วมือ ฮันเซลยื่นแท่งไม้เล็กๆแทนแม่มดเห็น
ทำไมไม่อ้วนสักทีล่ะ งั้นฉันรออีกวันก็แล้วกัน พรุ่งนี้ก็จะอ้วนไม่อ้วนฉันก็จะกินเธอแน่ โอ้มะละก็แกกอาหารกองพะเนิน เกรเทลเอาอาหารไปให้ฮันเซล บอกให้เขากินให้หมดจากนั้นก็มากินของเธอ เร็ว โอ้ฉันไม่ได้กินเด็กมานานมากแล้ว แต่วันนี้จะเป็นมื้ออร่อยเพราะว่าฉันจะได้กินเด็กด้วยเกรเทลเกรเทล
คะ
ไปเช็คดูหน่อยสิว่าเตาร้อนพอที่จะอบขนมได้หรือยัง
นางต้องอยากจับฉันย่างในเตาแน่ หนูไม่รู้วิธีทำ
เธอเฮ้ย เดี๋ยวฉันไปดูเอง
เกรเทลเดินตามแม่มดไปและจังหวะที่เธอวางไม้กายสิทธิ์ลงและชะโงกเข้าไปในเตาเกรเทลคว้าไม้กายสิทธิ์ไว้
อมาละก๊อกแก๊กขังแม่มดไว้ตลอดกาล ออมาละกอกแก๊กปลดปล่อยฮันเซล
แกกล้าดียังไง
เร็วเข้าฮันเซล
รอเดี๋ยวเรารู้ว่าคนอดอยากเป็นยังไง โอมาลักก็แก๊ก ให้เธอได้กินอิ่มต่อไป
ฮันเซลดูนี่สิ
เอามันกลับไปด้วย โอมไปล็อกก็แก๊ก พากลับไปหาพ่อแม่เรา เด็กๆกลับมาหาพ่อแม่ โอ้ ลูกพ่อ
โอ้ฉันขอโทษจริงๆ ที่ฉันทำไปเนี่ยไม่ควรให้อภัยฉันน่ะหน้ามืดตามัว
แม่พวกเราเข้าใจครับ
ใช่ค่ะพวกเราเรียนรู้เยอะเลย
ทรัพย์สมบัติที่พวกเขาเอากลับมาด้วยคนตัดไม้ได้เก็บไว้ส่วนหนึ่งพวกเขาจะได้ไม่หิวโหยอีกต่อไปและส่วนที่เหลือพวกเขาแบ่งให้กับผู้คนที่ทุกข์ทรมานจากความอดอยากเหมือนที่พวกเขาเคยเจอ ครอบครัวขยันทำมาหากินเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ และช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี แต่พวกเขายังคงอยู่พร้อมหน้ากันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่เพียงแค่ทรัพย์สมบัติที่ทำให้เรามีความสุขแต่ด้วยความรักที่ทำให้เรามีกัน
ตลอดชีวิตฉันจะชดเชยในสิ่งที่ฉันทำไป
และเราจะใช้ชีวิตเรียนรู้ร่วมกันตลอดไป
เรื่องราวของเราทำให้รู้ว่าแม้ในยามลำบากการคิดให้ฉลาดและความสามัคคีของครอบครัวทำให้ผ่านพ้นไปได้
ด้วยเหตุนั้นเองเวลาผ่านไปครอบครัวนี้นอกจากมีความสุขแล้ว ในด้านการเติมเต็มและมีเป้าหมายที่พวกเขาได้เรียนรู้คือความรักความเมตตาความสามัคคีและการคิดฉลาด ทำให้ชีวิตของพวกเขาคุ้มค่าเสมือนชีวิตในเทพนิยายอย่างแท้จริง